สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกห้า นะ ตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ หก นะคะ ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ แปด เราเน้นรูดตัวเด่นเด้อ ห้าก็ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกหก หกแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สามตัวก็เจ็ดห้าแปด ห้าหกแปด หกแปดศูนย์ หนึ่งหกแปด แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองเนาะ จับคู่ไขว้ก็แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด หกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หกเด้อ ห้าแปดแปดห้าเนาะ ง่ายๆสั้นๆ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะ อย่างน้อยๆได้คู่หนึ่งก็ยังดีดี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลงลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีอีกแผ่นหนึ่งเนอะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางที่ลงนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ เฮงๆปังๆค่ะ